ครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่เมตตาติดตามรับชมช่องชนะจน นะครับโดยผมโอชนะจนนั่นเองช่องเล็กๆที่นำเอาพระเครื่องวัตถุมงคลขององค์หลวงปู่พระมหาศิลานะครับมาแบ่งปันในเช่าบูชานำมาแบ่งปันให้ชมนะครับนำเอาปฏิปทาของครูบาอาจารย์มาเผยแพร่บารมี นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่วนเวียนมารับใช้ทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคย นะครับส่วนวัตถุมงคลนะครับที่มีเข้ามาวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเล็กน้อยนะครับหลักๆเลยก็คือจะเอาเหรียญรุ่นรวยรวยล้านเทวดารักษานะครับมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้ชมได้บูชากันนะครับส่วนรายการอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดของขวัญ นะครับ ที่ระลึกบุญกฐินวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับก็ยังพอเหลือให้เช่าบูชาอยู่นะครับก็สามารถทักเข้ามาติดต่อเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาได้ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับส่วนวันนี้นะครับเหรียญ นะครับรุ่นเทวดารักษาเนี่ยนะครับที่ผมจะนำมาแบ่งปันให้ชมให้เช่าบูชากันนะครับผมจองได้เท่านี้จริงๆนะครับเนี่ยจองได้ จองได้หกเหรียญนะครับเพราะว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยนะครับค่อนข้างน้อยมากนะครับผมจองแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับจองได้หกเหรียญเท่านี้จริงๆเลยนะครับก็เลย จะนำเอานะครับเท่าที่มีเลยนะครับมาแบ่งปันให้เช่าบูชาแล้วก็ให้ชม นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่มีปัญหาทั้งสองครั้งเลยนะครับแกะไปสองซีนนะครับมีปัญหาทั้งสองครั้งเลยอันนี้นะครับขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวมานะครับทำคลิปกันใหม่นะครับแต่ก็จะเอานะครับ ลุ้นนะครับรายการที่แกะแล้วเนี่ยมาแกะให้ทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับรายการแรกเลยวันนี้นะครับมา ให้ชมเลยนะครับเป็นรายการของเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับราคาจองเนี่ยราคา สองพันสี่ร้อย นะครับรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับที่ผมจองได้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งสิ้นเนี่ยสองแบบก็คือจะเป็นหลังยันปีโย นะครับและก็หลังหนุมานนะครับสี่กรซึ่งถือว่าเป็น นะครับภาคหนึ่งของหนุมานที่ทรงอิทธิฤทธิ์แล้วก็นะครับพุทธคุณแรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับอ่าวันนี้มาให้ชมกันนะครับนี่ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเมื่อสักครู่ผมแกะไปแล้วแต่คลิปนะครับอัดไม่ได้นะครับผม มีปัญหาสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมารีรันกันใหม่ นะครับนี่แกะออกมาก็จะเป็นเหรียญ นี่ นะครับจะเป็นเหรียญ นะครับนี่เนื้อเงินบริสุทธิ์แบบนี้นะครับลักษณะโดยทั่วไปนะครับเป็นเหรียญรูปทรงรูปไข่นะครับความ มีลักษณะนะครับคล้ายคลึงกันกับเหรียญอายุวัฒนมงคลหลังเสือนะครับหรือว่าเหรียญกฐินปีหกสิบห้านั่นเอง นี่นะครับรูปทรงเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่ความสวยความงดงามเนี่ยก็ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับลักษณะนะครับโดยทั่วไปเนี่ยบริเวณจีวรสังฆติหลวงปู่นะครับมีการนะครับแกะนะครับลวดลายต่างๆเนี่ยเป็นลายนะครับ ละเอียดนะครับลึกลงไปดูมีมิติสวยงามเข้มขลังนะครับรายละเอียดต่างๆบริเวณใบหน้าและก็นะครับ กล้ามเนื้อองค์หลวงปู่เนี่ยนะครับแกะออกมาอย่างได้อย่างคมชัดนะครับสมครบถ้วนสวยสมบูรณ์นะครับเปรียบประดุจว่าองค์หลวงปู่เนี่ยนะครับเหรียญมีชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ด้านล่างในลงหลวงปู่ศิลานะครับเป็นเหรียญรูปทรง นะครับดูเรียบง่ายคลาสสิกแบบนี้นะครับออกแบบเป็นลักษณะเนี่ยเป็นแอ่งกระทะแบบนี้ดูมีมิตินะครับสวยงามนี่นะครับมาชมที่ด้านหลังกันเลยผมแกะได้นะครับนี่ ผมแกะได้นะครับลุ้นได้นะครับพิมพ์นิยมเลยก็คือนะครับเนี่ยหลังยันหนุมานนะครับสี่กรถือสาตาวุธเนี่ยครบมือเลยนะครับเรียกได้ว่าดูหน้าเกงขามนะครับดูหน้าเกงขามพุทธคุณนะครับเรียกได้ว่าแรงสุดๆเลยนะครับพิมพ์นี้นี่มาชมกัน นะครับลักษณะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับนี่มีสี่มือสี่กรนะครับถือคันศรถือพระขันถือ คาถานะครับถือตีถือจักรนะครับถือสาตาวุธครบมือเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งในสรรพวิชานะครับยันครูยันเอกของหลวงปู่นะครับหางเนี่ยนะครับหางเจ็ดขดนะครับตามแบบฉบับ นี่ มาชมนะครับด้านบนในลงวัดสวนธรรมปิตินะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกพิมพ์แรกเลยนะครับที่ออกในวัดสวนธรรมนี่ นะครับนี่มาชมนะครับพระคาถาอักขระที่หลวงปู่ท่านให้ลงนะครับท่านลงเตชะสุเนมภูจนาวิเวนะครับอันนี้นี่เป็นหัวใจพระเจ้าสิบชาตินะครับน้อมนำเอาบารมีของพระโพธิสัตว์เนี่ยที่สั่งสมจนเต็มแล้วบริบูรณ์แล้วเนี่ยทั้งสิบชาติเรียกได้ว่าเป็นมหาชาตินะครับมาน้อมนำเอานะครับบารมีมาลงไว้ในเหรียญแล้วนะครับนี่พุทธคุณนะครับเต็มเปี่ยมพร้อมด้วยบารมีนั่นเอง นะครับส่วน รอบนอกฝั่งนี้ลงนะครับนี่อาปามจุปะอาปามจุปะเนี่ยเป็นหัวใจของพระไตรปิฎกนั่นเองนะครับเป็นหัวใจพระวินัยนะครับย่อออกมาจากพระไตรปิฎกนั่นเองนะครับเด่นทางด้านคุ้มครองป้องกันนะครับนี่คุ้มครองป้องกันนะครับป้องกันพยันตรายต่างๆนั่นเอง นะครับครบถ้วนแล้วนะครับส่วนพระคาถาที่ลงนะครับอักขระที่ลงด้านบนเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้กล้องส่องนะครับนี่แต่เห็นคร่าวๆเนี่ยเป็นหัวใจหนุมานหนุมานะ นี่ หนุมานะหัวใจหนุมาน นะครับส่วนในส่วนต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยน่าจะลงเป็นพระคาถาสี่เกอนะครับที่ลงที่หลวงปู่เนี่ยท่านลงใน ยันหนุมานบริเวณขนหางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญเมตตา นะครับ ที่มียันหนุมานเนี่ยท่านก็จะลงเป็นยันสี่เกอนะครับนี่กิริมิธิอะไรแบบนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่ายันปิโยตรงนี้เนี่ยเป็นคำว่า ปิโยเทวะนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใช้กล้องส่องนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับปิโยเทวะ มนุษสา นังโหติสัมภโว นะครับพระคาถาปิโยเทวมนุษสานังเนี่ยก็เปรียบว่าเป็นพระคาถาเมตตามหาเสน่ห์นั่นเอง นะครับเป็นที่รักของ มนุษย์และก็เทวดาทั้งหลายนะครับในโหติสัมภโวนะครับเนี่ยทั้งความร่ำรวยความมั่งคั่งนะครับรวมอยู่ในนี้แล้ว นะครับหนุมานเนี่ยเป็นหนุมานทรงเครื่องนะครับครบถ้วนสวยสมบูรณ์หาเป็นดาวเป็นเดือน นะครับ เลขกำกับอยู่ตรงนี้ในเลขหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังของบิดาคุณ คุณของบิดามารดานั่นเองนะครับรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าครบสามสิบสามนะครับเนื่องจากว่าคติโบราณในครั้งโบราณกาลเนี่ยว่ากันว่ามนุษย์เนี่ยมีอวัยวะทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบสามส่วนนะครับครูบาอาจารย์ก็เลยนำมาลงใส่ในยันที่มีรูปร่างลักษณะเนี่ยนะครับ เป็น ตัวละครอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้มีกำลังพุทธคุณนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับให้มีความเข้มขลังนั่นเองนะครับยังคงเอกลักษณ์การหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับนี่ เป็นเรียกได้ว่าเป็นอริยบทเป็นภาคภาคหนึ่งที่แสดงปาฏิหาริย์อย่างสูงสุดนะครับของหนุมานนั่นเอง นี่นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นเจดีย์โนนสาวเอ นี่นะครับเป็นโค้ดนะครับเจดีย์ นี่หนุมานสร้างเจดีย์นะครับเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งโอ้โหเลขหาบเงินหาบทองด้วยนะครับรวมกันได้เก้า นี่สวยสมบูรณ์เลยนะครับผม หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนี่ นะครับมีหนึ่งองค์นะครับอันนี้นี่เป็นยันหนุมานนะครับมาวันนี้นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันเอาราคาเอา สองพัน สองพันเก้าร้อย แล้วกันนะครับผม สองพันเก้าร้อย นะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์เลขสวยๆแบบนี้นี่ นะครับส่วนอีกหนึ่งพิมพ์นะครับผมก็แกะแล้วเช่นกันนะครับนี่ อีกหนึ่งพิมพ์ผมก็แกะแล้วนะครับอันนี้เนี่ยแกะไปเมื่อวานนะครับพอดีเหรียญนี้นี่มาก่อนเพื่อน นะครับนี่อีกหนึ่งพิมพ์แกะแล้วนะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เช่นกันนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นยันปีโยเห็นไหมครับอันนี้นี่เป็นลายมือหลวงปู่หลวงปู่ท่านเมตตานะครับนำเอาอักขระพระคาถานี้มาลงเลย นี่เขาเรียกว่ายันเทวดารักษานะครับปิโยเทวมนุษสานัง นี่โหติสัมภโวนะรุ่นรวยล้านล้านเทวดารักษา นะครับหลังยันเนี่ยก็สวยงดงามเข้มขลังไปอีกหนึ่งรูปแบบเช่นกันนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมนี่ ความ สวยงามความนะครับ นี่คงเอกลักษณ์นะครับเป็นเหรียญรูปทรงนะครับดูเรียบง่ายชื่อรุ่นเนี่ยเป็นมงคลนะครับเลขสี่หนึ่งแปดนะครับเลขสวยๆลงท้ายด้วยหนึ่งแปดนี่ สำหรับเหรียญ นะครับสำหรับเหรียญหลังยันเนี่ยเปิดแบ่งปันเอาราคาเอา สองพันหกร้อย แล้วกันนะครับราคาจองได้ สองพันสี่ร้อย นะครับผมเนี่ย เอา สองพันหกร้อย รวมส่งนะครับผม ส่วนอีก มาชมกันนะครับอีกนี่อันนี้หนึ่งลุ้นเช่นกันเดี๋ยวจะแกะให้ชมเลยนะครับเพราะว่าผมมีเพียงแค่หก ลุ้นเท่านั้นนะครับหกองค์เท่านั้นเดี๋ยวแกะให้ชมทุก องค์ทุกลุ้นเลย นะครับมีเท่านี้จริงๆนะครับจองได้เท่านี้จริงๆนี่ อืม มามาชมกันนะครับ อืม สวยๆนะครับยังไม่เคยโดนอากาศเลยเช่นกันนะครับโอ้อันนี้เป็นหลังยันนะครับเลขสองเจ็ดแปดนี่ นะครับความงดงามนะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเลขสองเจ็ดแปดนี่ หลังยันนะครับอันนี้ก็เปิดแบ่งปันมา สองพันหกร้อย เช่นกันนะครับผม อ่าส่วน รายการอื่นมาชม รายการของเนื้อแปะตังหน้ากากทองทิพย์กันบ้างนะครับแปะตังหน้ากากทองทิพย์นะครับแปะตังเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะครับที่สีสันวรรณะเนี่ยออกคล้ายๆกันกับอัลปาก้าหรือว่าเงินซึ่ง ยุคก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์จะใช้เนื้อแปะตังเนี่ยแทนเนื้อเงินนะครับเพราะว่าโลหะธาตุที่เป็นเนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างแพง นะครับ ครูบาอาจารย์ก็เลยนำเอานะครับเนื้อแปะตังเนี่ยซึ่งสีสันวรรณะคล้ายเนื้อเงินมาแทนเนื้อเงินนั่นเองส่วนทองทิพย์เนี่ยก็ใช้แทนทองคำนะครับเหรียญรูปทรงเนี่ยนะครับสีสันวรรณะเนี่ยก็เลยจะออกในรูปแบบของลักษณะของเนื้อเงินหน้ากากทองคำนั่นเองนี่มาแกะให้ชมนะครับ แปะตังหน้ากากทองทิพย์เนี่ยราคาจองเนี่ยพันหก นะครับนี่ วัตถุมงคลนะครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ มาชมกันเลยนะครับ ซีนก็จะนะครับบางองค์เนี่ยก็จะแตกมาอยู่แล้วนะครับนี่มาให้ชม สวยๆจมูกโด่งๆนะครับ นี่เนื้อแปะตังหน้ากากทองทิพย์ สวยงดงามนะครับเหมือนกับเนื้อเงินหน้ากากทองคำเลยโอ้โหด้านหลังเป็นยันหนุมานด้วยนะครับผมนี่ เลขสองหนึ่งศูนย์ นี่เป็นเลขเรียงนะครับเนี่ยเลขเรียงถอยหลังนะครับสองหนึ่งศูนย์เนี่ยนี่ หลังยันหนุมานนะครับนี่ อ่า สวยๆเลยนะครับผมนี่ใช้แทนเนื้อเงินหน้ากากทองคำได้เลยนะครับถ้าเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องราคาประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดแปดพัน นะครับถ้าเงินหน้ากากทองคำอันนี้เนี่ยหัวในราคาเบาๆเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อแปะตั้งหน้ากากทองทิพย์นะครับหลังยันหนุมานสวยๆแบบนี้ นี่วันนี้นำมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านบูชากันนะครับ เหรียญนี้เนี่ยเปิดแบ่งปันเอาราคา เอาราคาเอา สองพันสองร้อย แล้วกันนะครับ สองพันสองร้อย บาทเพียงเท่านั้นนี่ เหรียญ รวยรวยล้านเทวดารักษา นะครับเนื้อแปะตังหน้ากากทองทิพย์ยังเหลืออีกหนึ่งองค์นะครับเดี๋ยวมาแกะให้ชมไปพร้อมๆกันเลยนี่เนี่ย มามาชมกันนะครับผม นี่สวยงามงดงามมาในซีนเดิมๆแบบนี้นะครับรอผู้มากบารมีนะครับนิมนต์หลวงปู่นะครับไปค้ำไปคูณ นี่ไปเสริมบารมี นะครับ เนื้อแปะตั้ง หน้ากากทองทิพย์ อันนี้เป็นหลังยัน นะครับนี่หลังยันเลขสามเจ็ดสอง นี่สวยงดงามเช่นกันแล้วแต่ความชอบนะครับนี่ นี่แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับผมนี่ นี่สามเจ็ดสองนะครับหลังยันปิโยเทวมนุษย์สานังนี่เป็นที่รักของ มนุษย์และก็เทวดาเป็นที่รักของเทวดาและก็มนุษย์ทั้งหลายนี่ให้เกิดความเมตตา นะครับ ความรักใคร่เมตตาเอ็นดูนะครับผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนั่นเองนี่ นะครับหลังยันปิโยเนี่ยนะครับเปิดแบ่งปันราคาเอา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทแล้วกันนะครับรวมค่าจัดส่งนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งรุ่นสุดท้ายนะครับเป็น รุ่นสุดท้ายเป็นเนื้อสัตตโลหะหน้ากากเงินนะครับ สัตตโลหะหน้ากากเงิน นี่ ราคาจองค่อนข้างแพงนะครับสัตตโลหะหน้ากากเงิน ราคาจองเนี่ยพันพันแปด นะครับรวมค่าจัดส่งนี่ อาจจะมาแกะให้ทุกคนทุกท่านได้ชม นี่รวยรวยล้านเทวดารักษาหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดสวนธรรมตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นี่อันนี้นี่เหมือนเนื้อทองคำหน้ากากเงินกันเลยนะครับผมนี่ สวยงดงามจริงๆนะครับเหรียญเนี่ยสวยแทบทุกเหรียญเลยนะครับ นี่ นะครับอันนี้เป็นเนื้อสัตตโลหะหน้ากากเงินนะครับผม ด้านหลังเป็นยันปิโยเช่นกันนะครับผมนี่ อันนี้ไม่ บังเลขรันนัมเบอร์ จะแกะให้ชมนะครับผม โอ้เลขเจ็ดสามเจ็ดนะครับเลขเจ็ดสามเจ็ดสวยๆเลยนะครับนี่เนื้อสัตตโลหะหน้ากากเงิน นะครับสวยงดงามควรค่าแก่การบูชานะครับผมนี่ วันนี้นำมาแบ่งปันนะครับเนื้อสัตตโลหะหน้ากากเงินเนี่ยผมมีอยู่เพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้น เปิดแบ่งปันเอาราคาเอา สองพันเอ็ด แล้วกันนะครับผมเอา สองพันเอ็ด นะครับผมนี่ แล้วแต่ความชอบนะครับสนใจเหรียญไหนรายการไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับผมนี่ สำหรับวันนี้นะครับผมโอชนะจนก็มีวัตถุมงคลเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะครับมาแบ่งปันให้ทุกคนทุกท่านได้ชมได้เช่าบูชากัน นะครับสนใจเหรียญไหนรายการไหนนะครับหมายเลขไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ นะครับสอบถามข้อมูลต่างๆได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมโอชนะจนขอลาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้ครับขอให้ลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงปู่พระมหาศิลาทุกคนทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อุปสรรคใดๆเข้ามาขัดขวางเข้ามาแผ่วพานทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ